จริงไหมพี่ก้องที่คนยิ่งรวยเนี่ยยิ่งมูยิ่งงมงายเลย
ไม่เคยเจอใครไม่ทำเลยนะอย่าอย่าใช้คำว่างมงายเลยแล้วกัน ก็เอางี้แล้วกัน ผมเพิ่งทำบวงสรวงไปบวงสรวง ก็เจอเพื่อนๆบวงสรวงมาคือบอกว่าทำแท่นประลัมพิธีนะ แล้วก็บอกว่าย้ายศาลให้ทายกี่บาทล้านห้าย้ายศาลปีหนึ่งทีละครั้ง ผมก็ถามว่าบวงสรวงนี่คืออะไร การที่เราบวงสรวงเนี่ยก็คือการที่เรา activate เทพพยดาทุกชั้นฟ้าทุกแผ่นดิน เพื่อบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยได้มาทำธุรกิจที่นี่ได้ย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่ ขอให้เทพทุกชั้นฟ้าเนี่ย activate รับรู้เข้าสู่ตัวข้าพเจ้าแล้ว เปลี่ยนเบอร์ หลักหมื่นหลักแสนนี่เบอร์นะเบอร์นะ นี่ไปกันถึงเปลี่ยนบัตรประชาชนนะมันไม่ได้งมงายมันคือเติมความมั่นใจแล้วกันเออถ้าไม่ได้ไปทำร้ายใคร หรือไม่ได้ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน มันเป็นความมั่นใจเชื่อใจของเราเหมือนนักกอล์ฟอะเราตัดทุกอย่างให้ตรงกับของเรา เวลาสวิงมันจะไปได้ไกลไงพระท่านว่าพระอาจารย์ผมก็บอกว่า อันนี้คือเครื่องห่มถ้าเรามีเครื่องห่มให้หายหนาว เครื่องห่มให้แบบว่าเราบอกว่าเดินทางไปที่ไหนได้ อันเนี้ยมันก็เป็นเครื่องห่มใจไง ให้เรามั่นใจในการทำธุรกิจและใช้ชีวิตของเรา